สวัสดีครับ รุ่นนี้ดีคุ้มนะครับ คลิปนี้นะครับมาพบกับรถรุ่นพิเศษครับ หนึ่งร้อย ปีครับผม Anniversary Edition มีรุ่นไหนบ้างนะครับ เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ สำหรับรุ่นแรกนะครับ เป็นรถ Mazda สอง ครับ ที่นำรุ่น S Leather ครับ ขึ้นมาทำเป็นรุ่นพิเศษ มีทั้งแบบ สี่ ประตูและ ห้า ประตูครับ ป้ายสัญลักษณ์พิเศษครบรอบ หนึ่งร้อย ปีบริเวณข้างรถ เบาะหนังแบบ bucket seat สีแดงเบอร์กันดี้ตัดดำ พร้อมป้ายสัญลักษณ์ หนึ่งร้อย ปีที่พนักพิงศีรษะคู่หน้า คอนโซลหน้าและแผงประตูสีขาวตัดดำ พรมปูพื้นลายพิเศษสีแดง พร้อมโลโก้ หนึ่งร้อย ปี Mazda ล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้ว สีบรอนซ์เงิน พร้อมดุมล้อสัญลักษณ์พิเศษ หนึ่งร้อย ปี รุ่นถัดมานะครับจะเป็นรุ่น Mazda สาม ครับ สองจุดศูนย์ เอส พี มีความเป็น limited ครับ นอกจากเป็นเบาะสีแดงแล้ว คอนโซลสีขาวแล้ว ยังมีในส่วนของซันรูฟที่เป็นไฟฟ้าด้วย นอกจากนั้นนะครับ รถแบบ ห้า ประตู ล้อแม็กยังเป็นสีดำ Black Metallic ด้วยครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นรุ่น Limited นะครับ ก็คือรุ่น ซี เอ็กซ์ สามสิบ ครับ รุ่น สองจุดศูนย์ เอส พี มีเหมือนกันทุกอย่างครับอ้อลืมบอกไปนะครับ ทุกรุ่นครับจะได้ในส่วนของกุญแจครับ ที่มีโลโก้ร้อยปี Mazda ด้วยครับ หากคุณสนใจรถรุ่น Limited Edition รุ่นนี้อยู่นะครับ สามารถติดต่อ Mazda Praram7 Group ได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ทางท้ายคลิปนะครับ อ้อลืมบอกไป รถมีจำนวนจำกัดนะครับ ขอบคุณครับ